โอ้ทะเลแสนงามปาดีดาดาฟ้าสีครามสดใสปาดีดาดามองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเล หาดสวยงามเห็นปูหาดสวยงามเห็นปูดูสิดูหมู่ปลาดูสิดูหมู่ปลากุ้งหอยนานา อยู่ในท้องทะเล โอ้ทะเลแสนงามปาดีดาดาฟ้าสีครามสดใส ปาดีดาดามองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเล หาดสวยงามเห็นปูหาดสวยงามเห็นปูดูสิดูหมู่ปลาดูสิดูหมู่ปลากุ้งหอยนานา อยู่ในท้องทะเล โอ้ทะเลแสนงามโอ้ทะเลแสนงามฟ้าสีครามสดใสฟ้าสีครามสดใสมองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเล หาดสวยงามเห็นปูหาดสวยงามเห็นปูดูสิดูหมู่ปลาดูสิดูหมู่ปลากุ้งหอยนานา อยู่ในท้องทะเล โอ้ทะเลแสนงามโอ้ทะเลแสนงามฟ้าสีครามสดใสฟ้าสีครามสดใสมองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเล หาดสวยงามเห็นปูหาดสวยงามเห็นปูดูสิดูหมู่ปลาดูสิดูหมู่ปลากุ้งหอยนานา อยู่ในท้องทะเล
อุ๊ย สวัสดีค่ะเด็กๆ โอ้โห ลืมไปเลย มัวแต่เดินเพลินอยู่ในท้องทะเล ขอต้อนรับเด็กๆเข้าสู่กิจกรรมครูนกชวนเล่นนะคะ วันนี้นะคะ โอ้โห ลืมสังเกตเด็กๆได้ยังไงเนาะ เด็กๆดูสิคะบรรยากาศที่ครูนกอยู่ตอนนี้เป็นยังไงคะ ครูนกอยู่ที่ชายทะเลใช่ไหม ตอนนี้นะคะ อากาศสดชื่น แล้วก็น้ำทะเลก็สีฟ้าสดใสมากๆเลยนะคะ งั้นวันนี้ครูนกก็ต้องมาเอาใจคนที่ไม่ได้มาเที่ยวทะเลเหมือนครูนกซะหน่อยแล้ว วันนี้นะคะกิจกรรมครูนกชวนเล่นเนี่ยค่ะ ครูนกจะชวนเด็กๆมาทำทะเลในขวดค่ะอ่าเดี๋ยวเราจะมาสร้างทะเลส่วนตัวของเรากันนะคะ จะพาเด็กๆนะคะ ไปสร้างคลื่นทะเลนะคะ สนุกสนุกแล้วก็เก็บไว้เล่นคลายเครียดเวลาที่เรียนออนไลน์เสร็จแล้วค่ะ มาเตรียมอุปกรณ์กันเลยดีกว่า อุปกรณ์ก็หาง่ายๆตามนี้เลยนะคะ นั่นก็คือขวดน้ำค่ะ จะเป็นไซส์ใหญ่ไซส์เล็กก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกเลยนะคะ ต่อไปค่ะ เจ้าสิ่งนี้ก็คือน้ำมันพืชค่ะ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นสีผสมอาหารนะคะ สีฟ้านะคะ ที่คุณครูเคยให้เด็กๆละลายน้ำไว้แล้วนะคะ ต่อไปค่ะ ก็คือน้ำเปล่าค่ะ และสุดท้ายนะคะ เป็นอุปกรณ์ที่เพิ่มเติมความสวยงามให้กับท้องทะเลนะคะ นั่นก็คือกากเพชรค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณนกก็เตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำนะคะ น้ำมันพืช สีผสมอาหารสีฟ้านะคะ ที่คุณนกได้ผสมน้ำไว้แล้วนะคะ น้ำเปล่าค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ กากเพชรค่ะ อุปกรณ์พร้อมแล้วแบบนี้นะคะ วิธีทำนะคะ ก็เริ่มจากอ่าเดี๋ยวนกขอเก็บของที่ยังไม่ใช้ออกก่อนนะคะ นี่ค่ะ เริ่มจากนะคะ เด็กๆได้ขวดน้ำแล้วใช่ไหมคะ ให้เด็กๆแกะนะคะ แกะกระดาษพลาสติก หรือว่าอะไรที่เป็นยี่ห้อของรอบๆขวดออกเลยนะคะ เสร็จแล้วทำอะไร นี่ค่ะ เราจะเติมสิ่งนี้ค่ะเด็กๆค่ะ เราจะเติมน้ำเปล่านะคะ ใส่ขวดลงไปค่ะ ใส่ให้เกินครึ่งขวดเลยนะคะ อ่า นี่นะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวปิดฝาก่อนเดี๋ยวหก นี่ค่ะเด็กๆคะ ตอนนี้ครูนกใส่น้ำลงไปในขวดแล้วนะคะ เกินครึ่งขึ้นมานะคะ แต่ไม่ต้องเต็มขวดนะลูกนะ เกินครึ่งแต่ไม่ต้องเต็มขวดนะคะ เมื่อเราเติมน้ำใส่ขวดเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราจะใส่เจ้าสิ่งนี้ค่ะ คืออะไรคะเด็กๆ คือสีผสมอาหารใช่ไหมคะ อ่า สีฟ้าที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ เด็กๆต้องระมัดระวังนะคะ ระวังหกนะลูกนะ อ่า คุณนกจะใส่ไปแค่นี้พอ นี่ ใส่สีผสมอาหารลงไปเสร็จแล้วทำยังไงต่อ ก็จะต้องเขย่าเลยค่ะ ให้ระหว่างสีผสมอาหารสีฟ้านะคะ กับน้ำเปล่าที่เราเติมไปตอนแรกนะคะ เข้ากัน อ่า อ่า เข้ากันหรือยังคะ ตอนนี้นะคะ น้ำเปล่ากับสีผสมอาหาร เราก็เขย่าจนเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปคุณนกมีคำถามชวนคิดค่ะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเรานำน้ำมันพืชนะคะ เทลงไปในขวดจนเต็ม อ่า ถ้าเราเทน้ำมันพืชลงไปในน้ำมันพืชลงไปในขวดจนเต็มนะคะ จะเกิดอะไรขึ้น ให้เด็กๆลองคาดเดาก่อนค่ะ เด็กๆว่ามันจะรวมกันไหม จะแยกชั้น หรือจะเปลี่ยนสี หรือว่าจะเป็นยังไง เด็กๆลองทายสิคะ อ่า จะหมดเวลาแล้วนะ เดี๋ยวคุณนกจะเฉลยแล้วนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นถ้าเราเทน้ำมันพืชใส่ลงไปในขวดนะคะ มาดูกัน อ่า นี่นะคะ คุณนกก็จะเทน้ำมันพืชใส่ลงไปในขวดจนเต็มเลยนะคะ เด็กๆจนเต็มเลย เด็กๆค่อยๆเทอย่างระมัดระวังนะลูกนะ อ่า นี่นะคะ ตอนนี้ครูนก เทน้ำมันพืชใส่ลงไปในขวดแล้วนะคะ เดี๋ยวครูนกจะตั้งทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ ทิ้งไว้สักครู่หนึ่งเพื่อให้น้ำมันพืชเนี่ยเขาลอยอยู่ให้ชัดเจนก่อนนะคะ เพราะเมื่อกี้คุณนกเทแรงไปหน่อยมันก็จะเกิดฟองนะคะ เดี๋ยวลองทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ในขณะที่ทิ้งไว้ให้เด็กๆสังเกตนะคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเหมือนกับสิ่งที่เด็กๆคาดเดาไว้หรือเปล่า ตอนนี้นะคะ น้ำมันก็นิ่งแล้วนะคะอ่ามาดูเฉลยซิที่คุณนกถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเทน้ำมันพืชลงไปในน้ำในขวดน้ำอันนี้นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออ่าดูให้ชัดๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เกิดอะไรขึ้นคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เด็กๆจะเห็นนะคะว่า มันมีการแบ่งชั้น แบ่งชั้นกันอย่างชัดเจนเลยนะคะ ระหว่างน้ำสีฟ้านะคะกับน้ำมันพืชเห็นไหมคะ เขาแบ่งชั้นกันเลย เขาไม่รวมกันไม่ผสมกันนะคะอ่าน้ำสีฟ้าก็จะอยู่ด้านล่างนะคะ ส่วนน้ำมันพืชก็จะลอยอยู่ด้านบนนะคะ น้ำจะไม่ผสมกับน้ำมันนะลูกอ่าเราจะเห็นว่าน้ำมันเนี่ยจะลอยอยู่ด้านบน เพราะอะไรทราบไหมคะ ที่มันลอยอยู่ด้านบนก็เพราะว่าน้ำมันมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำนั่นเอง นั่นก็คือ มันมีความหนาแน่นทำให้ ตัวมันเบา เพราะว่าความหนาแน่นมันน้อยนะคะ น้ำมีเยอะน้ำหนักก็เลยอยู่ข้างล่าง น้ำมันมีน้อยก็เลยลอยขึ้นข้างบน นี่ค่ะ ก็คือเฉลยนะคะ คือน้ำมันกับน้ำมันเอ่อน้ำมันกับน้ำไม่ผสมตัวกัน ไม่รวมตัวกัน จะแบ่งชั้นกันอย่างชัดเจนแบบนี้ค่ะ แต่เอ๊ะ แล้วเราจะทำให้เกิดคลื่นทะเลในขวดได้ยังไง ลองคิดซิ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เอ๊ะ จะทำยังไงนะ เด็กๆลองเดาดูสิลูก จะทำให้เกิดคลื่นในขวดได้ยังไง ลองเดาซิ มีใครเดาได้ไหมเอ่ย หมดเวลา อ่า มาดูกันนะคะ คำตอบก็คือ นี่ค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เอียงขวดเป็นแนวนอนค่ะ อ่า เอียงขวดเป็นแนวนอนแล้วก็โยกไปโยกมาแบบนี้นะคะ เด็กๆ มันก็จะเหมือนอะไรคะ เด็กๆดูสิ โยกไปโยกมาแบบนี้ดูน้ำสีฟ้าค่ะ ดูน้ำสีฟ้า เหมือนอะไรคะเด็กๆ อ่า น้ำสีฟ้าด้านในนะคะ จะเป็นเกลียวคลื่น ถ้าเด็กๆโยกแรงก็จะเป็นคลื่นใหญ่ๆเลยนะคะ อ่า จะเป็นเกลียวคลื่นสวยเหมือนคลื่นทะเลจริงๆเลยเห็นไหมคะ อ่า นี่ค่ะ เห็นไหมแค่นี้เด็กๆก็มีทะเลไว้เป็นของส่วนตัวแล้ว ได้ดูคลื่นใต้น้ำด้วยเห็นไหมคะ ไม่ต้องดำลงไปไม่ต้องกั้นหายใจเลย ก็มีคลื่นให้ดู อ่า ไหนลองวางพักมันไว้ก่อน ให้น้ำมันและน้ำนิ่งก่อนนะคะ คุณนกมีคำถามต่อไปค่ะเด็กๆคะคุณนกมีคำถามข้อนี้ก็คือ จะถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปคะ ถ้าเรานำเจ้าสิ่งนี้ก็คือกากเพชรนะคะ เทลงไปในขวดในทะเลของเรา มันจะเกิดอะไรขึ้น จะมีลักษณะเป็นยังไงนะ เด็กๆอยากรู้หรือยังคะ ถ้าอยากรู้แล้ว เราก็ใส่กันเลยดีกว่าค่ะ เด็กๆต้องระมัดระวังนะคะในการเปิดปิดฝาขวดนะคะเพราะกิจกรรมนี้เราเปิดปิดฝาขวดบ่อยมากนะคะ อ่าเปิดฝาขวดน้ำแล้วมาเปิดฝากากเพชรกันนะคะฝากากเพชรจะเปิดยากนิดนึงนะคะเด็กๆเด็กๆต้องให้ผู้ปกครองช่วยด้วยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเด็กๆเปิดเองงัดแล้วก็กากเพชรอาจจะหลุดกระจายหกหมดก็ได้นะคะ อ่าอันนี้คุณนกเปิดไว้แล้วก็เลยง่ายหน่อยอ่ามาดูซิ จะเกิดอะไรขึ้นนะคุณนกก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าถ้าเกิดใส่ลงไปเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น อ่าคุณนกเทลงไปหมดเลย อ่าเด็กๆดูค่ะ เป็นยังไงคะ ตอนนี้นะคะ กากเพชรเขาลอยอยู่ข้างบน สักพักหนึ่งเขาหนักค่ะเขาลงมานี่แล้วเขาก็กำลังล่วงลงไปที่พื้นแบบนี้เลยค่ะเด็กๆอ่า นี่นะคะคือเฉลยอันดับแรกเลยคือพอเราใส่กากเพชรลงไปปุ๊บกากเพชรหนักที่สุดเลยค่ะจากที่เขาลอยอยู่ชั้นบนค่อยๆล่วงหล่นลงมากองอยู่ตรงเส้นขั้นระหว่างน้ำมันและน้ำนะคะ พอทิ้งไปสักพักหนึ่งเขาหนักมาเขาก็เลยลอยลงมาข้างล่างแบบนี้เลย เอ๊ะแล้วจะเกิดอะไรขึ้นอีกอ่าคุณนกมีคำถามเยอะจังเลยเด็กๆคงคงงงว่าวันนี้คุณนกทำไมถึงถามเด็กๆเยอะจัง คำถามชวนคิดไงคะเด็กๆเด็กๆจะได้คิดตามด้วย นี่นะคะจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณนกจะต้องโยกไปโยกมาด้วยทำทะเลทำคลื่นด้วย เด็กๆว่ากากเพชรมันจะเป็นคลื่นให้เราไหมลูกต้องลองเนาะมาดูซิ ปึ๊บ อ่า กากเพชรที่เป็นก้อนตกลงไปมันก็ยังเป็นก้อนอยู่แต่เด็กๆสังเกตไหมคะมันจะมีกากเพชรบางชิ้น ยังลอยอยู่ในชั้นของน้ำมันอยู่เลยนะคะ คุณนกก็จะโยกไปโยกไปเรื่อยๆทำเป็นเกลียวคลื่นของตัวเองโดยที่ไม่ซ้ำใครดูสิคะ อ่านี่คลื่นใต้น้ำเป็นไง ถ้ามีปลาอยู่ในนี้ปลาคงเวียนหัวแน่ๆเลยใช่ไหมคะ นี่ตอนนี้พายุเข้าโอ้พายุเข้าคลื่นแรงมาก คลื่นแรงมากเลยพายุเข้า อ่านี่ค่ะส่วนเจ้ากากเพชรที่ยังลอยอยู่ในนี้นะคะก็คุณนกก็จะสมมุติว่ามันคือปลาดาวที่อยู่ในน้ำนั่นเองอยู่ในน้ำทะเลเพราะว่ามันเป็นรูปดาวเห็นไหมคะ อ่า นี่เด็กๆก็มีทะเลของตัวเองแล้วนะคะ นี่ โอ้สีสันสวยงามจังเลยค่ะ พอเราเล่นไปนานๆเข้านะคะน้ำมันพืชจะเกิดฟองถ้ามันเกิดฟองก็ให้เด็กๆตั้งมันทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะคะให้มันนิ่งตัวนะคะ เดี๋ยวฟองก็จะหายไปเอง เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ กิจกรรมครูนกชวนเล่นในวันนี้ เป็นกิจกรรมที่สนุกมีความรู้แถมสั้นๆทำง่ายด้วย โดยเฉพาะอุปกรณ์ที่ใช้ก็ง่ายๆเลยนะคะ หาได้รอบบ้านตัวเองเลย ไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำ น้ำมันพืช สีผสมอาหาร น้ำเปล่า แล้วก็กากเพชรที่ครูนกเตรียมไว้ให้ ง่ายเลยใช่ไหมคะ แถมกิจกรรมนี้นะคะ เด็กๆยังสามารถนำไปต่อยอดได้ด้วยนะคะ ต่อยอดในเรื่องไหนได้บ้าง อ่า บางคนอาจจะไม่ชอบน้ำสีฟ้า อยากจะเปลี่ยนน้ำเป็นสีอื่น ได้ค่ะ ไม่ปิดกั้นจินตนาการกันนะคะ หรือบางคนบอกว่าเออใส่กากเพชรแล้วมันอาจจะไม่สวย หนูอยากใส่ทรายสีด้วยได้ไหม ได้ค่ะ ใครมีทรายสีนะคะ ก็ใส่ไปได้เลยนะคะ หรือใครจะลองใส่กรวดหรือหินเม็ดเล็กๆก็เล็กๆก็สามารถใส่ได้นะคะ หรือบอกว่าหนูมีลูกปัดเป็นรูปเปลือกหอยหนูใส่ได้ไหม ก็ได้อีกค่ะ บอกแล้วกิจกรรมครูนกนะคะ สามารถนำไปต่อยอดได้เยอะแยะเลย แล้วแต่เด็กๆนะคะ ว่าจะหาอะไรใส่ลงไปในทะเลของตัวเอง เพราะว่าอันนี้ทะเลของใคร ของตัวเราเองใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นของของเรา เราอยากจะเติมสีอะไร เราอยากจะใส่อะไรได้หมดเลยค่ะ กิจกรรมนี้นะคะ ส่งเสริมให้เด็กๆรู้จักการสังเกต รู้จักการคาดเดาด้วยนะคะ สนุกไหมคะเด็กๆ อ่า สนุกสวยงามมีความรู้แบบนี้ โอ้โห เดี๋ยวตอนนี้นะคะ ก็หมดเวลาของคุณนกแล้ว เดี๋ยวคุณนกต้องขอตัวนะคะ ไปเดินลั้นลาชายทะเลเหมือนเดิมนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้านะคะ ดูซิว่ากิจกรรมคุณนกชวนเล่นเนี่ย จะมีอะไรมาให้เด็กๆทำอีก สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ สดชื่นจังเลย